ท่านเคยสังเกตไหมครับว่าทำไมบางคนถึงพกแว่นหลายอันในเวลาเดียวกัน จะบอกว่าถ้าอายุยังไม่ถึง 40 ปี ไม่มีทางเข้าใจนะครับสถานการณ์แบบนี้ อย่างในรูปนี้นะครับ พกแว่น 4 อันมาดูฟังก์ชันการทำงานแว่นแต่ละอันเป็นยังไงครับ ที่หัวครับเป็นแว่นกันแดดใช้สำหรับเวลาออกไปข้างนอกนะครับ เจอแสงแดดจ้าสวมแว่นกันแดดครับ แว่นที่ตาครับเป็นแว่นสายตาไว้สำหรับมองไกลใส่ขับรถใส่เดิน แว่นที่คอครับ อันหนึ่งเป็นตัวอ่านหนังสือระยะมือถือนะครับ คือใช้งานที่ 40 เซน อีกอันหนึ่งครับเป็นแว่นทำงานระยะคอมพิวเตอร์ ซึ่งเป็นระยะที่ไกลกว่าอยู่ประมาณ 50-60 เซน แต่ละระยะนะครับ ระยะไกล ระยะอ่านหนังสือ ระยะคอม ใช้สายตาไม่เท่ากันเลยนะครับ ดังนั้นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมแว่นแต่ละอันจึงมีหน้าที่เฉพาะแอบมากระซิบบอกครับ เดี๋ยวนี้เราสามารถที่จะทำแว่น 4 อันเนี้ยรวมกันเป็นอันเดียว เรียกว่าเลนส์ progressive ครับ